โอเค เราก็มาเช็คดูตัว รีโมทก่อนนะครับผม ก็รีโมทกุญแจมันจะเป็นลักษณะนี้ มีให้กดกุญแจ ตัว 4 ประตูกับ 5 ประตูแทบไม่ต่างกัน แต่ว่าตัว รถเก๋งที่เป็น 4 ประตูจะมีฝากระโปรงท้าย แต่ถ้าเป็น 5 ประตูจะไม่มีนะครับ อันนี้เราดูตรงเงี่ยงเลยนะครับผมว่ามันจะมีช่องเล็กๆ ให้เราเสียบเข้าไปแล้วเราก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เอานิ้วโป้งนิ้วชี้ดัน ดันขึ้นมา แต่ต้องกดแรงๆนะ พอดันมามันก็จะหลุดเป็นแบบนี้นะครับผม โอเค แยกหัวท้ายก่อน ทีนี้เราก็จะมีจุดเล็กๆ ตรงนี้นะครับแบนๆ เราต้องใช้ อะไรก็ได้ที่เป็นชิ้นเล็กๆแบนๆนะครับผม แล้วเราก็ ทิ่มลงไปแล้วก็งัด งัดแรงๆหน่อยครับ แต่บางทีผมก็กลัวหักเหมือนกัน แต่จริงๆ คือมันเป็นเหมือนตัวล็อกอะ แล้วก็งัดแรงๆ แล้วพอมันก็ดังเปาะแล้วมันก็จะหลุดออกมานะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะดึงขึ้นมาได้ ถอดออกได้แล้ว โอเค ตอนนี้เราก็แยกออกมาแล้ว อันนี้ถ่านผมก็ถอดออกไปก่อนรอบหนึ่งแล้ว อันนี้ผมก็ซ้อมทำอยู่ แล้วต่อมาเราก็ซื้อถ่านให้ตรงกับสเปคของรุ่น ถ้าเกิดซื้อตามห้างเนี่ยมันราคาประมาณ 250 แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไปจ้างช่างอะไรประมาณเนี้ย ราคาอาจจะอยู่ประมาณ 400-500 บาทนะครับ พวกตามขนส่งอะไรเงี้ยถ่านแพงมาก แต่อันนี้ผมซื้อมาเองก็ก้อนละ 55 บาท แต่ว่าพอดีจะซื้อก้อนเดียวก็รู้สึกมันไม่คุ้มก็เลยซื้อมาเป็นแผงเลย ถ่านก้อนหนึ่งก็ใช้ได้ประมาณ 3-4 ปีนะครับ อันนี้ผมก็แกะพร้อมเลย เพราะว่ากว่าถ่านจะหมดก็ 3-4 ปีอะถึงจะเปลี่ยนทีก็ถือว่าโคตรคุ้มเลยนะครับสำหรับใช้ถ่าน อันนี้มาเปรียบเทียบรุ่นถ่านนะครับ ถ่านรุ่นเก่ากับถ่านรุ่นใหม่ ถ่านรุ่นใหม่ก็จะมีเขียนแค่ Panasonic อย่างเดียวนะ แล้วก็ใส่รหัส อันนี้แสงไฟมันก็อาจจะสะท้อนดูยากนิดนึงนะ อันนี้ก็จะเป็นถ่านรุ่นใหม่ก็จะเป็นรูปคนผู้ใหญ่กับเด็ก 3V นะครับผม แล้วเราก็จากนั้นเราก็เอามาใส่ถ่าน วิธีการใส่ถ่านก็นี่เลยครับ ให้หงายถ่านขึ้น เอาตัวอักษรไว้ด้านในนะครับผม แล้วก็ผลักดัน ดันเข้าไปในถ่าน แล้วก็กดลงไปให้มันดังแก๊ก นี่เลยตามคลิปนี้เลยนะครับ ทีนี้มันก็จะอยู่ละ ทีนี้เราก็เอารีโมทมาประกบกัน แล้วก็ เข้าล็อกเลย มันก็จะเข้าล็อกกันปกติเลยนะครับผม ทีนี้เราก็เอาส่วนหัวที่เป็นกุญแจมาใส่ต่อนะครับ เราต้องหมุนให้ถูกทางด้วยนะ โอเค แล้วก็หมุนใส่ มันก็คือมันเข้าล็อกง่าย แต่เวลาถอดออกอาจจะยากนิดนึง เพราะว่ามันทำเป็นแบบแข็งแรง ทีนี้เราก็มาเช็คเลย ในการกดรีโมทว่าใช้ได้หรือยัง นี่ก็รีโมทก็จะเริ่มมีไฟกระพริบละ รถก็จะเริ่มตอบสนองกับรีโมท อันนี้ก็คือถ่านแรงมาก ถ้าถ่านอ่อนมันก็บางทีต้องกดหลายรอบกว่ารถจะสตาร์ทนะครับผม สตาร์ทล็อก สตาร์ทปิดนะครับผม โอเค ก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เห็นไหมว่าไฟรีโมทมันยังติดอยู่เลยนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็สำเร็จแล้ว